โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Where Winds Meet กันนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นเนื้อเรื่องกันนะฮะ โอเค เล่นเนื้อเรื่อง ตอนนี้ผมอยู่ที่ใต้ดินนะ คุกใต้ดิน ผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นได้นานแค่ไหน งั้นเราก็ไป โอเค เราจะเปิดอันนี้ก่อนนะ บอกว่าล็อกจากข้างใน เราต้องออกไปทางนู้น นี่อะไรอ่ะ ทางเข้าไปเก็บสมบัติหรือเปล่า ไอ้น้อง ไปดิ โอเค นี่ไง มีกองสมบัติด้วย อ๋อ แล้วก็ลงไปข้างล่างใช่ไหม นี่อะไรอ่ะ ไม่ระเบิดแฮะ สงสัยน่าจะไม่มีอะไรหรอก ไปเราจะเนื้อเรื่องกันยาวๆเลย โอเค เราต้องไปเปิดจากข้างในนะ ตามลุงเข้าไป น่าจะไปทางนี้
我还一会武功。
นี่ ตรงนู้นเปิดได้ปะวะ เราลองไปดูกันนะครับ เปิดได้นี่ไง ไม่สามารถเปิดประตูได้เหรอ ทำไมอะ อะไรติดไม่รู้ โอเค ลุงถัง แล้วก็มีเครื่องพ่นไฟ โอเค เดี๋ยวครับลุง ท่านจะทำอะไรอะ ฮะ เพื่อนมันก็ให้มาที่ลุงไม่ใช่เหรอ ลุงทำไมผมคุยกับลุงไม่ได้อะ ฮัลโหล บั๊กหรือเปล่าเนี่ย ออกมาก่อนสิ ออกมาดิ เอาบั๊กเหี้ยอะไรไม่รู้ เอาเฮ้ย ฮัลโหล เอาออกไม่ได้ ฮัลโหล เดี๋ยว มาใหม่กัน <laughs> บั๊กอะไรเนี้ยเฮียลุง เดี๋ยวเราไปหาลุงก่อนนะ เฮ้ย มันบอกให้เราทำอะไร นะ มันบอกให้ติดตามลุง ผมก็อยู่กับลุงแล้วไง บั๊กเหรอ เอาบั๊กแล้วชิบหายเอ้ย เรื่องต่อไม่ได้แล้วเหรอ ลุง เอา ลุงจ๋า ผมให้อภัยแล้ว ที่บ้านให้อภัยแล้ว เปิดกล่องด้วยนี่เป็นไง ฮัลโหลลุง กูบั๊กเหรอ เดี๋ยวต้องตายก่อนทีหนึ่ง อาจจะต้องตายก่อนนะ เพื่อให้ลุงคุยกับเรา ตายก่อน เพื่อให้ลุงคุยกับเรา ไฟเราน่าจะนั้นเกินไป ลุงบั๊กอ่ะ ลุง ลุงผมคุยกับลุงไม่ได้อ่ะ ว่าลุงให้เปิดประตู โอเค อันนี้ ฮัลโหลลุง โอเค เอ้ย โอเค ลุงไปละ โอเค โอเคลุง ผม อันนี้ละ โอเคนะ โอเคลุงไป เราไปกันต่อเลย ไป เราต้องแค่สองคนในกัน เราต้องรอลุงมาก่อน ถึงจะเปิดตรงนี้ได้ แต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะลุง ผมขอไป อันนี้ก่อน จัดการไอ้ที่มันทำร้ายผมแป๊บนึงกัน แป๊บนึงก่อนนะลุง มันทำร้ายผมอะ โอเค เฮ้ย อะไรวะปีนไม่ได้ ต้องอ้อมเหรอ ลุงงอนกูแล้วบ้างนะ เฮ้ย
我还会武功？
ลุงไปไหน ลุง ลุงแม่งหนีกูไปละ มีกล่องไหม เฮ้ย ทำอะไรได้อะ โอเค ทำมันเถอะ นี่ไงกล่อง โอเคลุง ลุงอย่าหนีผมดิ ลุง โอ้ย แป๊บนึงนะลุง ลุงแม่งบอกกูรอนานละ เจอกล่องวะลุง ขอโทษนะ 29แล้ว เดี๋ยวขอทำภารกิจนี้เสร็จก่อนแล้ว อุ๊ย อะไรอ่ะ อะไรวะ ไม่เข้าใจเลยจริง กูไปเก็บกล่องเข้ามาเหรอ ไม่กล่องตรงกลางนี่ยังไม่เก็บเลย โอเค ลุงเรากลับมาแล้วนะลุง โอเคลุง ลุงใจเย็นดิเฮีย เฮ้ย
好歹也是长了这么多事儿，该告诉我点什么了吧？
อ่า
那个龙纹是暗语，示意他们的藏身之地。
เอาเว้ย
你懂这么多，他们该不会是你的什么人吧？
เอสโอเค
什么人？老子这刀下亡人！
ผิดทางปะเนี่ยผิดทาง
哦，那他们怎么还活着呀？
โอเค พุชออกมา โอ้ สบายจังเลย
原来藏在这种地方。哼，这些人原来也早来了。我就说当初
你跟韩。
他千方百计得手了别人的秘密。
我
<laughs>
是。
เฮ้ยทำไมภาพมันแตกอย่างงี้วะ ไม่ภาพแตกจังเลย
有人闯进来了！
มีคนบุกเข้ามาไอเด็กเวนแกทำแผนฉันพัง มันอยู่นั่นลุงอยู่นั่น ไอ้เหี้ยเอ้ย
他要跑了，
เฮ้ยเร็วๆมันกำลังหนี ใครหนีวะ เอาแม่ง ภาพโคตรแตกอ่ะ ภาพแตกจัด
快放了我们！周大侠
เสียงอะไรวะ
不会屈服于你们这些坏人的。
อะไรเห็นวะ เอางู
是红线和广胡子。
โอเค ไม่เห็นกูได้ยังไงวะเพื่อนฮะ เฮ้ยกูเห็นนะว่ามีคนอยู่ตรงนั้นอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่อยากสู้มันเสียเวลา เฮ้ย ไอ้ห่าก็บอกว่าไม่อยากสู้ ฮะ เอ๊ะ น้องลูบิจาง ช่วยน้องก่อน
老大，
ฉันอยู่แล้วเขาจะมาช่วย
嘘，我先放你们出来。
โอเค ต่อไปลุงเอาไป โอเคมาดิ เอาไปยังไงข้างในยังไงวะ เข้าข้างหลังเหรอ ไอ้ประตูก็แค่นี้มันก็เปิดเข้าไปก็ได้นะเอาจริงๆ ข้างบนเหรอ ขึ้นไปข้างบนสินะ โอเค ได้ อะไรอ่ะ พระเจ้าช่วยด้วย พระเจ้าโปรดเมตตาด้วย พระเจ้าพี่ขอร้อง พระเจ้าโปรดเมตตาด้วย
喂，无马的，
เฮ้ยคุณ
你该不会就是……
ใช่นักเต้นไหม คุณเป็นใคร ขอร้อง ขอร้อง อย่าฆ่าฉันเลย อย่าฆ่าฉันเลย
我什么也还没做呀。
ขอร้องอย่าฆ่าฉันจะไม่ทำอะไรเลยนะ ดาราน ดารานจ๋า ช่วยฉันด้วยดาราน ฮ่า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 มาดิวะ ฮัลโหล 3 รอบ อุ้ย เอา โอ้โห เดี๋ยว มึนอยู่
当顾惜己身。
ใจเย็นใจเย็น มาดิ
以路为先。
เหี้ยอะไรวะ อุ้ย ผมไม่ได้ด้วยว่ะ ดาราน โอ้ย ดารัน โอ้ โอ้เดี๋ยว นะ เดี๋ยวนะ
以民为重。
มาดิดารันไอ้เหี้ย อุ้ย เย็ดแม่ ดารัน
一者，当拯救韩林。
บ๊ายบายนะดารัน มาดารันของฉัน ดารัน ดารันคือทุกอย่างในชีวิตฉัน โอ้ดารัน <laughs> และฉันคือทุกอย่างของดารัน <laughs> อ้าวมึงมาดิ เฟส2หรอน้องจ๋า พวกกูแพ้แน่นอนเลยว่ะ ดารัน มา มีอะไรบ้างนะเฟส2ยังไม่ได้ใช้เลือดเลยนะสักขวดอ่ะ อุ๊ย ทำอะไรอ่ะโอ้ โอ้ยช้าด้วยมีช้าด้วย มีช้าด้วย
当救韩林。
โอ้ ดารัน อุ๊ย เดี๋ยวหมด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 
下
หมดหมดหมด
当顾心起身。
ดารัน ดารันเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนดารัน ดารันเดี๋ยวก่อนดารัน ดารันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดารัน โอ้ อุ๊ย โอเค ดารัน อยู่ถ้าของอื่นก็ไม่ดีแหละมาดิ ดารันดารันหนอดารันหนอ อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดารันดารันกูจะตายแล้ว ดารันกูโดนพิษกูโดนพิษ ดารันดารันดารัน ดารันเดี๋ยว
当不得有你。
以怒为心。
เดี๋ยวดารันดารันใจเย็นนะ มาดิดารัน โอ้ ดารัน มาดิดารัน โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวดารัน
退为进。一
ดารันเดี๋ยว
当救寒林。
ดารันเดี๋ยว ดารันมึงกับกูใครจะตายก่อนดารัน
一当顾惜己身。
โอ้ วายดารัน วาย ดารัน เออดารัน ไม่นะ
韩姨，韩姨，这人向你求见。
คุณรู้ผู้ชายคนนั้นเขาตามคุณอยู่อ่ะ เอ๊ะ ไปกันเถอะ โอ้ย บาวีอ่อนแรง โอ้
喂，
เฮ้ย
这是死没死啊？
ตายหรือยังเนี่ย
你怎么踹人老踹脸呢？
เอ๊ะไม่คิดจะเตะกันเลยหรือไงวะ
啊！
ฮะ
你们
พวกคุณสองคน
认识？
รู้จักกันเหรอ
韩姨，你真认识那一刀？
คุณป้าคุณรู้จักเขาเหรอ
别打哈哈，你知不知道自己差点连命都没了？
อย่าหัวเราะล่ะ รู้ไหมว่านายเกือบตายอะฮะ
我管不了你了是吧？
哎呀，我这次不是担心吗？
อ๋อ ขอโทษที่ทำให้กังวลนะ
韩姨，
แล้วป้าจะไปอยู่ในกระท่อมนั่นเหรอ
你是去竹林小屋了吗？
我还不知道你
คิดว่าฉันมองไม่ออกหรือไงฮะ
嘴上糊弄，背地里的主意可大。
บลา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 
好好抄书思过，回头我要检查。
ถ้านายอันนี้นะนายให้นายไปคัดลอกหนังสือนะ
韩姨，
แล้วคิดทบทวนตัวเอง
哎，又是抄书。
โอ้ย คัดลอกหนังสืออีกแล้ว
头疼，破窗户。
เฮ้ยหน้าต่างโง่นี่ เยี่ยม โอเค อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ รับของขวัญ โอเค รูบี้จาง โอเค วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอกันแล้วนะ โอเค ก็ ไม่ทราบว่า อันนี้คือครั้งแรกของการอัดคลิปผมนะฮะ ก็ ไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดีครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมกันนะ โอเค